ສຳພຸດເທອະຕະເວສັ จะสหาสเกปัญจสัตสหาสานินามิสิรสาหันเตสัมถานจะสังขันจะอานเตเรนนามิหันนามการานุภาเวนะหันตวาสสเปอุปาัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสตตุสัมพูเทปัญจปัญญาสันจะจตุ เวสสติสหัสเกตัสสัตสหัสสานินมามิสิระสาอหัมเตสัธรรมัญจะสัมพันจะอาตเรนนามามิหัมนามกาลานุภาเวนันตวาสสเปอุปาตเวอเนกาอันตรายาบิวินาสันตุอเสสตวสัมพุเทนวุตระสเติอาตจา สหัสเกวีสติสตสหัสสานินมามิสิระสาอหังเตสังธรรมาจสังขันจอาตเรนินมามิหังนักกาลานุปาเวนะันตวาสสาเปอุปาัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสาตโต